สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพที่สวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับครอบครัวมาก ๆ เลยนะคะ Toyota Fortuner 3.0v Sport ภายในสีดำนะคะคันนี้เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ 13,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 26,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล D4D VN Turbo อีกต่างหากค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายสุด ๆ เลยค่ะ รถมือแรกนะคะ ขับดีมาก ๆ เลยค่ะ Toyota Fortuner 3.0V นะคะ VN Turbo ภายในสปอร์ตสีดำนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลนะคะ กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ มี rack หลังคาด้านบนด้วยนะคะ เบาะสามแถวเบาะหลังพับได้สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ สภาพดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งขับดีมาก ๆ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ ภายในสปอร์ตสีดำนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ด้านหลังกว้างค่ะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายสุด ๆ เลยค่ะ น่าใช้ค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 26,000 บาทขึ้นไปนะคะ คันนี้มี Cruise Control ด้วยค่ะ คุ้มค่าน่าใช้สุด ๆ เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ขอ 2 วันทำการทราบผลนะคะ ถ้าเอกสารครบนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล D4D ค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้ค่ะ 679,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลได้ปี 2014 ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ